สวัสดีค่ะ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ วันนี้วันแวะมาที่บ้านตาปรกนะคะ อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ ได้แวะมารับประทานสุกี้นะคะ เป็นสุกี้ หมู แต่ว่าจะเน้นผักนิดนึงนะคะ เพราะว่าสุกี้ส่วนมากก็จะมีน้ำจิ้มรสเด็ดแบบนี้นะคะ ไว้รับประทานกับสุกี้ ราคาอยู่ที่ชามละ สามสิบบาท ถ้าเป็นสุกี้ทะเล ราคาอยู่ที่ สี่สิบบาท เห็นไหมคะว่าสุกี้ที่เขต อำเภอขุนหาญน่ารับประทานมาก และราคาก็ไม่แพงอย่างที่คิดนะคะ เครื่องปรุงก็จะใส่บรรจุ ปิดฝาแบบนี้สะอาดมิดชิดนะคะ และมีพวก เจลล้างมือแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ ค่ะวันนี้ขอบคุณค่ะ